Give me 4 seconds and a clear signal. I've seen your kind before. I've made mistakes, hurt people I love. All because of men like you. You think you're untouchable? I'm here to shatter your illusions. I'll make you understand that you'll never be free again.
สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากรู้ แต่ก็เสือกที่จะอยากเล่นหรืออยากทำเป็นกัน เรื่องไหนที่ผู้ใหญ่หรือคนทั่วไปว่าไร้สาระกูจะนำมาเสนอแม่งให้หมดเปลือกกันทุกเรื่องเลยทีเดียวนะครับ โอเค ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ @PlayChannel นะครับ ช่องที่มีแต่เรื่องเล่นๆนะ ก็วันนี้พบกับผม Chev Chelioos ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Chev Chelioos นะครับ เนื่องจาก มี subscriber นะครับ ผมไปแอบสืบมามี subscriber บางคนเรียกชื่อผมผิดนะครับ โอเค เราไม่ว่ากันนะ เราเล่นกันด้วยอักขระมันก็อาจจะทำให้อ่านผิดเราโอเค เราไม่ว่ากันนะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอ mod เกม Grand Theft Auto เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ในส่วน mod ในส่วนวันนี้ก็จะเป็น mod มหกรรม หมามองโจรอัตโนมัตินะครับโอเคไม่ต้องตกใจไม่ต้องงง mod WatchDog IV เย้โอเคตัวเกมถ้าวันที่ผมอัปโหลดคลิปนะครับมันยังไม่ได้เป็นวันที่ตัวเกมปล่อยจริงๆตัวเกม WatchDog ปล่อยจริงๆอะนะก็เอาไปเล่นเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับเอาไปเล่น ยุรนันท์กับจารุณีกันก่อนนะครับ sample กันก่อนนะก่อน ถึงกำหนดการนะโอเค ก็ วันนี้นะครับผมจะมาสอนตัว คุณลงตัว mod WatchDog IV นะครับแบบละเอียดเลยนะเนื่องจากมี Subscriber บางคนนะครับขอ request กันเข้ามาหนาหูเหลือเกินนะครับผมก็ทนฟังไม่ได้ sub ขอมาผมก็ต้องจัดให้มา เรามาเข้าเรื่องหลักกันเรื่องที่จำเป็นนะครับโปรแกรมที่จำเป็นกับไฟล์ที่ต้องใช้ก่อนคนรู้แล้วข้ามไปได้เลยนะครับ5นาที6นาทีแรกข้ามไปเลยนะครับ ก็แนะนำให้เป็นตัวเกม patch เวอร์ชัน 1.0.7.0 ซึ่งเจ้าของ ช่องนะครับก็คือตัวผมเองก็ใช้อยู่นะครับถ้าใครหาไม่ได้ก็ไป search BRF Channel นะครับเขาสอนดาวน์โหลดแล้วก็ทิ้งตัว crack กับตัว patch ไว้นะครับในส่วนนี้คือผมอาจจะไม่สะดวกที่จะอัปโหลดเพิ่มเติมนะก็ลองไปหาดูแล้วก็ตัว โปรแกรมนะครับที่ใช้ในการลง mod ก็คือโปรแกรม OpenIV ซึ่งตรงนี้มันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.1 1.6.1 เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วมันก็จะมีคำถามบางคนนะครับซึ่ง คำถามพวกนี้จะเริ่มมาพักหลังๆนะว่าที่ OpenIV กับ Spark IV มันเหมือนกันไหม ผมก็ด้วยความไม่ได้รู้มากนะ ก็ พูดยังไงดีวะ <laughs> ก็รายละเอียดมันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าฟังก์ชันของ OpenIV มันจะมีมากกว่าก็คือมันจะมีในส่วนของ Package Installer เนี่ยเข้ามาก็คือมันจะสามารถ run auto ในส่วนของ mod ที่เป็นนามสกุล .oiv ได้เลยอะไรประมาณนี้นะ blah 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 ส่วน Spark IV มันก็จะใช้ลง skin ลง weapon ลงvehicle ลงอะไรประมาณเนี้ยนะตามที่พี่เบเขาสอนน่ะคือไม่อยากจะพูดซ้ำของพี่เขานะ ถึงไหนแล้ววะ โอเคตัวโปรแกรม OpenIV นะครับมีตัวเกมตัวโปรแกรม OpenIV แล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับ mod WatchDog IV by CheLIoos ไปนะ รายละเอียดด้านในมันก็จะมีเป็นประมาณนี้นะมี BRF Negative Trainer ขอขอบคุณ BRF Channel ด้วยนะใช้มาตั้งแต่ Iron Man IV จนถึง mod ปัจจุบันนี้นะครับใช้มาตั้งแต่ sub มีคนเดียวจนตอนนี้ sub จะพุ่งไป 7,000 แล้วขอขอบคุณพี่เบลิเฟอร์จริงๆนะไม่แน่ใจว่าพี่เขาฟังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ขอขอบคุณจริงๆว่าสิ่งที่พี่เขาทำมันเป็นแรงผลักดันจุดเล็กๆให้เด็กตัวน้อยๆอย่างผมนะครับได้มี Subscriber และแฟนคลับแบบพี่เขาโอเคขอขอบคุณไว้ในหน้าที่นี้ด้วยแล้วก็ Main File player pet weapon.img แล้วก็ไฟล์ readme password ในการแตกไฟล์นะครับอยู่ในไฟล์ readme รบกวนสังเกตกันนิดนึงก่อนที่จะมาด่ากูว่า ไอ้กากมึงอัปโหลดทำไมวะมึงไม่ทิ้ง password ไว้กูก็จะตอบกลับไปว่าไอ้กากแล้วมึงไม่ดูในไฟล์ readme กูล่ะกูก็บอกอยู่ว่าให้อ่านชั้นนะโอเคตามนี้ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าให้พวกคุณไปเปิดโปรแกรม OpenIV นะครับในอันดับแรกก็คือมันจะให้ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับอะไรต่างๆนานาแล้วก็ค้นหาตัวเกมอะไรตามนั้นนะพวกคุณก็ทำตามขั้นตอนไปเลือกตัวเกมว่าจะลงภาคหลักหรือภาคเสริมเสร็จแล้วมันจะดีดเข้ามาหน้าต่างประมาณนี้นะ เสร็จแล้วไปที่โหมด Edit Mode เปิด Edit Mode ตอบ Yes มาที่โฟลเดอร์ mod WatchDog IV นะ ไปที่ Player Pet กันก่อนเลยซึ่งในส่วนตรงนี้ผมแนบ Player Pet ไว้ 2 แบบก็คือแบบ Aiden ก็คือเป็น Real Skin นะครับเป็น Player Pet เป็นตัวโมเดลจริงๆของเกม Watchdog เลยนะครับก็คือเป็นตัวพระเอก Aiden ตัวจริงๆเลยกับ นิโก้ที่สวมชุด Aiden ใน Watchdog นะก็แล้วแต่ว่าพวกคุณจะชอบแบบไหนแล้วบางคนแบบว่าอยากได้กลิ่นอายความเป็น GTA หลงเหลืออยู่ก็เอาตัวนี้ใครที่อยากได้เป็น Watchdog จริงๆเลยก็ลง Aiden ไปก็ไม่ได้ว่ากันซึ่งในตัว Aiden ก็จะมีอยู่อีก 3 แบบซึ่งด้านในก็จะมี Picture Preview ที่ผมได้ทำการ Capture หน้าจอเอาไว้ให้ ซึ่งไฟล์ที่อยู่ด้านในนะครับมันจะเป็น ไฟล์ playerpet.rpf นั่นหมายความว่าคุณสามารถลง Player Pet โดยที่ไม่ต้องพึ่งโปรแกรม OpenIV ได้เลยนะก็คือวิธีการลงพวกคุณเลือกนะซึ่งในส่วนตรงนี้ผมเลือกเป็นคุณนิโก้ละกันเพื่อมันจะได้คงความกลิ่นอายความเป็น GTA บ้าง นะ ก็มันจะมี Original Backup อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ใช้ตัวนี้นะตัวนี้คือ skin จริงๆของมันเนี่ยด้านในมันจะมีอยู่หนึ่งตัวให้ไปที่ Directory ที่คุณลงเกมไปที่โฟลเดอร์ PC Model CD Image นะครับแล้วก็ copy playerpet.rpf มาวางได้เลยเท่านี้แหละวางทับมันไปโอเคแค่นั้นเป็นอันจบ เพราะว่าที่สาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าหลังจากที่ OpenIV อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.6 แล้ว ผมสังเกตเห็นปัญหาก็คือกรณีเราลงไฟล์ PlayerPet แล้วขนาดไฟล์ของ PlayerPet มันจะดีดไปจนถึง4กิกซึ่งแน่นอนจะทำให้เกมมึงเข้าไม่ได้ <laughs> นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลดีๆนะครับก็ความหวังดีของผมที่ได้ทำการมัดรวมเป็น PlayerPet ให้พวกคุณได้ทำการลงง่ายขึ้นนะไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณแม่งขอบคุณกันหนาหูจริงๆไม่เป็นไรนะครับ โอเค ต่อไปลง PlayerPet ก็ไปในส่วนของ weapon.img นะ ซึ่ง weapon.img ตรงนี้มันก็จะเป็นโบนัสแพ็กเกจที่ผมได้ทำการไปดาวน์โหลดมามันก็จะเป็นตัว อาวุธนะครับที่อยู่ในเกม Watch Dogs นะก็จะเป็น Desert Eagle แล้วใช่ไหมใช่ Desert Eagle หรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็น Colt 1911ก็ไม่แน่ใจนะครับกับตัว My Baseball นะครับก็คือมันจะ replace อาวุธไปตามนี้นะถ้าใครต้องการก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยให้ไปที่โปรแกรม OpenIV ไปที่ Model CD Image weapon.img นะครับแล้วก็ลากไฟล์นะ2 4ตัวเนี้ยไม่ใช่ไฟล์รูปอะเข้ามาเท่านั้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอเคกลับไปที่ โฟลเดอร์หลักนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัว OpenIV ปิด Edit Mode แล้วปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ ไปที่ Main File ด้านในตรงนี้เช่นกันนะครับ ใครที่ทราบแล้วข้ามไปได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบกรุณาฟัง ซึ่งด้านในผมจะแนบ ด้านใน Main File เนี่ยผมจะแยกย่อยออกไป3โฟลเดอร์ ก็คือโฟลเดอร์สำหรับเกมเวอร์ชัน 1.0.0.6 หรือสูงกว่านะครับ ไปจนถึง 1.3 รวมถึงภาค Liberty City ให้ใช้อันบนสุด ใครที่เป็นเวอร์ชัน 1.0.4.0 หรือต่ำกว่าให้ใช้อันกลาง ใครที่เป็นเวอร์ชัน 1.5 ถึง 1.7 รวมไปถึง 1.6 ให้ใช้อันสุดท้าย ซึ่งในส่วนนี้ตัวเกมผมเป็นเวอร์ชัน 1.0.7.0 จะใช้โฟลเดอร์อันสุดท้ายนะครับ ให้ Copy ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นๆ ทั้งหมดเอาไปวางใน Directory ที่พวกคุณลงเกมเอาไว้ Windows มันจะถามว่าต้องการวางทับไหมก็ตอบ yes ไปให้หมดนะครับ โอเค แค่นี้ไม่มีอะไรมากวิธีการลง main file ง่ายนิดเดียว แล้วก็มาในส่วนของ Negative Trainer สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ Copy ไฟล์ที่อยู่ใน BRF Negative Trainer พวกนี้เอาไปใส่ใน Directory ที่พวกคุณลงเกมได้เลยนะครับ ก็ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะ โอเค เอาละก็รายละเอียดการลง mod WatchDog IV ก็คงมีเพียงประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในส่วนของฝั่ง gameplay ว่ามันมีในส่วนสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ และจะใกล้เคียงกับเกม WatchDog จริงๆ มากน้อยเพียงใด แล้วก็จะก่อวินาศสันตโลสร้าง ความบ้าระห่ำและอาชญากรรมได้มากน้อยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปตามฝั่งนู้น Let's fucking go โอเคครับ ตอนนี้ผมเอาคุณเข้ามาอยู่ในตัวเกม Grand Theft Auto IV mod มหกรรมหมามองโจรอัตโนมัตินะครับ โอเค WatchDog IV ครับ โอเค ก็อยู่กับคุณ Niko Bellic ใช่ป่าวะ เออ ใช่ใช่โอเค ใส่ชุด ถึงขนาดจำไม่ได้นะครับ ก็โอเค รายละเอียด skin ถ้าเป็นเลือกเป็นคุณนิโก้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเลือกเป็นไอเดนก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับตัว skin ในตัวของเกม WatchDog เลยนะครับ ก็ลองไปเล่นดูกันละกันนะครับ ถ้าสงสัยก็มี Picture Preview ให้สังเกต เอาละ อ่ะอันดับแรกนะครับ ผมต้องเกริ่นทุกคลิปอะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาดูคลิปผมอะเขาดูคลิปนี้คลิปแรกหรือเปล่า ก็ต้องคงต้องบอกนะครับสำหรับคนที่เปิด Negative Trainer ไม่เป็นนะครับ Negative Trainer ก็คือ mod เสกของนะที่มันจำเป็นต้องมีอยู่แล้ว ก็ให้พวกคุณกดปุ่ม F3 นะครับเพื่อเปิดกด F4 เพื่อปิด ต้องการเปิดอีกครั้งกดปุ่ม F4 แล้วกดปุ่ม F4 เพื่อเปิดเพื่อปิดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนวิธีการ control นะครับเมนูมันก็คือใช้ปุ่ม numpad ปุ่ม numpad จะอยู่ จะเป็นปุ่มตัวเลขนะครับ ชุดตัวเลขที่อยู่ด้านขวาของคีย์บอร์ดนะครับ ใช้ 2 เลื่อนลง 8 เลื่อนขึ้น 4 เลื่อนซ้าย 6 เลื่อนขวา 5 ตกลง 0 back กลับนะครับ ในกรณีที่คุณเล่นบนโน้ตบุ๊กนะครับ ให้พวกคุณหาปุ่ม FN นะครับ ที่จะอยู่ข้างปุ่ม Start Window กดค้างไว้ แล้วหาปุ่มฟังก์ชันที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ ที่อาจจะเขียนว่า num lock หรือ num LK ลองหาดู ซึ่งตรงนี้ผม fix ไม่ได้ว่ามันจะอยู่ปุ่มไหน ส่วนเครื่องผมมันจะอยู่ปุ่ม F11 นะครับ ก็กดกันแล้วดู แล้วก็มันก็จะเปิด num lock แล้วก็จะใช้ numpad ได้นะ เสร็จแล้วพอคุณกดเปิด Num Lock ได้แล้วนะครับก็ ให้มาเลือก โอ้เปิดไม่ติดโอ้ลืมกด <laughs> โอเค ให้มาเลือกลอง spawn weapon นะครับ ลอง spawn weapon ที่ได้ทำการลงไปดูนะครับว่ามันติดไหมโอ้กดไม่ติดไอ้เหี้ย oops oops ทีหนึ่ง ไม่ติดว่ะ โอเคพอมันดีดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เลือกนะในส่วนของอุ้ยเมาส์เฮียเลื่อนเอง เฮียผีหลอก โอเคให้เลือกในส่วนของอาวุธที่เราเพิ่งลงเพิ่มไปก็จะเป็นตัวของไม้เบสบอลกับตัว Desert Eagle นะก็คือตรงเนี้ยผมได้ทำการเสกมันไว้แล้วแล้วมันก็ค้างอยู่ใน save นะครับมี AA 12 ด้วย นะ AA 12 มาได้ไงวะพี่ ลองไปหาดูนะครับ mod add new 19 weapon นะครับใน GTA 4 ลองไปหาดูกันละกันไม่ขอพูดเสริมก็ในส่วนตรงนี้นะเนี่ยปืนมันก็จะเป็นประมาณนี้หน้าตานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้พอดีว่าผมลงแอนิเมชันถือปืนมือเดียวค้างไว้โอเคก็ไม่ต้องตกใจนะถ้าใครไม่ได้ลงแบบผมก็มันก็จะเล่นได้ตามปกติแล้วก็ตัวไม้เบสบอลนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยไม้เนี้ยคล้ายๆกับกระบองไฟฟ้า นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ โอเค พอเราเปิดเสกอาวุธได้แล้วนะครับก็จะมี keyword นะครับในการเปิด mod ในส่วนต่างๆที่จะทำให้ตัวเกมมีความ ใกล้เคียง Watch Dogs ของจริงมากขึ้นนะครับโดยการกดปุ่ม Y มับเขาให้ไอสัตว์หล่อชิบหายอ่ะ โอ้หล่อเฮียเลยอ่ะก็คือจะเอามือล้วงกระเป๋านะครับ ก็คงจะเป็นแบบพวกแฮกเกอร์อะไรประมาณนั้นนะ ใช้Pocket ใช้พวกแท็บเล็ตใช้พวก Android ใช้พวกสมาร์ทโฟนนะครับก็ต้อง มิดชิดนิดนึงเดินล้วงกระเป๋านะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Aiden Watchdog อยู่แล้วนะครับก็ในการกดปุ่ม Y นะกดปุ่ม Y เพื่อปิดกดปุ่ม Y เพื่อเปิดนะเนี่ยลองดูเห็นป่ะเราจะเดินแกว่งแขนเหมือนเดิมก็ได้ โอเคผมปรับให้มันเป็นอย่างนี้แล้วกัน ขอเดินออกไปข้างนอกก่อนนะครับ อย่างรอ คือถ้ามองในระยะแบบว่า700เมตรอะเหมือนในพวกโรคจิตอะ <laughs> ชอบโชว์อะคือแบบ คือปรมาณูมึงพร้อมยิงอยู่ตลอดเวลาแค่เปิดเสื้อโค้ทอะ <laughs> โอเคก็ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี keyword เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งนั่นก็คือกดปุ่ม H นะครับกดปุ่ม H อะ H อะไม้โทนะครับ บนคีย์บอร์ดปุ่ม H นะครับปุ่มไม้โท กดเข้าไปนี่โอเคใกล้เคียงไหมนะมันก็จะเป็นการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมันก็จะมีเส้นนะครับเส้นตรงนี้ผมขอเรียกส่วนตัวว่ามันเป็นเส้น sync ละกันก็คือเราจะสามารถ sync ไปตามอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับในเมืองได้นะซึ่งมันก็ไม่ได้หลากหลายมากก็อาจจะมีสแกนได้บางอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตู้โทรศัพท์สาธารณะ รถยนต์นะครับ อะไรวะสัญญาณไฟสัญญาณคนข้ามนะ แล้วก็ สถานีรถไฟใต้ดินอันนี้ไม่แน่ใจนะอันสถานีรถไฟใต้ดินน่ะว่ามันสแกนได้ไหมแต่ว่าตัวอย่างของเว็บบอร์ดเขาบอกไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้คือเราสามารถแฮกระบบได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ รถไฟเนี่ย BTS เนี่ย <laughs> เราจะสามารถแฮกระบบมันได้นะครับโดยการแฮกระบบของแต่ละอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็โอเคเนี่ยแล้วก็จะเป็นที่เป็ด player ด้วยเหมือนกัน ก็เป็ด player จะแฮกได้ก็ต่อเมื่อเขาใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่ เมื่อแฮกได้มันก็จะมีเนี่ยเส้น เนี่ย line sync เนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับให้เรากดคำสั่ง E มันก็จะขึ้นนะครับคำสั่งว่าเราสามารถทำอะไรกับคนคนนี้ได้มากก็คือสแกนก็คือจะสแกนว่าเขามีสินทรัพย์อยู่ในตัวเท่าไหร่ electroshock ก็คือจะปล่อยกระแสไฟอ่อนๆนะครับจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาถืออยู่นั่นแหละช็อตมันให้มันเป็นหมันไปเลยนะครับวิธีการใช้คำสั่งก็คือกดปุ่มกด space bar ลงไปปุ๊บแล้วกด E อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะชาร์กแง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 กชาร์กแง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 กไม่ถึงกับตายนะครับ <laughs> ท่าชักแม่งเท่ว่ะ <laughs> โอเคเห็นไหมไม่ถึงกับตายก็ อาจจะเป็น funny moment นะครับเล่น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  เล่นเล่นเอาเพลินๆนะเราก็ไม่ได้อะไรถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของรถนะครับเนี่ยมี line sync แล้วปุ๊บเราก็กด ผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจด้วยแล้วก็ เล่นไม่กระจ่างทุกๆอันนะครับก็จะอธิบายในส่วนที่เข้าใจแล้วกันDestroy energy ก็คือทำลายเครื่องยนต์ซะก็คือรถคันนั้นจะไม่สามารถวิ่งได้อีกเลยนะครับ Burn light ก็คือจะทำการ เหมือนทำให้ไฟมัน overload ไฟรถมัน overload ประมาณนั้นนะครับ Turn off energy ก็คือจะดับเครื่องยนต์รถคันนั้นนะครับ Turn alert ก็คือจะเปิด สัญญาณอัตโน ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ สัญญาณไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะสัญญาณการขโมยอ่ะ เอง lock door ก็คือล็อกประตูไม่ให้คนขับลงนะครับ Stop car ก็คือสั่งให้รถคันนั้นหยุดเคลื่อนที่กระทันหันนะครับForce high RPM อะไรเนี่ยถ้าอ่านผิดขออภัยก็คือเป็นการเพิ่มนะครับ speed ความเร็วอ่ะคือให้แม่งเหยียบมิดอ่ะ ประมาณนั้นให้หน้าแหกกันไปเลยอยู่ดีๆรถกูแม่งเหยียบมิดได้ไงนะครับ Sound horn นี่ก็คือเป็นการใช้ ทำให้มันบีบแตรนะครับก็อาจจะทำให้ประชากรในเมืองนะครับตีกันเองได้เพราะว่าไปบีบแตรใส่รถไปบีบแตรใส่เขานะครับนะเป็นผู้คุณนะครับจอดติดไฟแดงอยู่ดีๆพอไฟเขียวปุ๊บคันหลังบีบแตรใส่แน่นอนผู้คุณก็จะนะครับเทิดทูนบุพการีของเขานะครับโดยการเรียกพ่อเขานะครับมันแน่นอนอยู่แล้วไม่ว่าจะโลกแห่งความจริงหรือโลกใน GTA นะครับใครมาบีบแตรใส่เราก็คงอาจจะทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เอาเป็น destroy energy ก่อนเลยป๊าบเขาให้นะจะสังเกตเห็นไหม เห็นไหม เป็ดมันจะลงมาแล้วก็เดินทิ้งรถมาเลยเพราะว่ารถมันพังนะครับไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้โอเค ต่อไปเอาไอ้นี่แล้วกันกดปุ่ม E โอเคผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกัน เพิ่ม speed ไปเต็มตีน นะเห็นปะจะสังเกตเห็นว่ามันจะขับตรงอย่างเดียวไม่เลี้ยวเลยนะครับก็ เอาไปแกล้งกันได้นะครับส่วนตู้โทรศัพท์เราสามารถทำอะไรได้ลองดูนะครับก็คือมันจะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับ Big Electric Shock นะครับ Electro Shock ได้นะครับเนี่ยก็ลองดูเป็นประมาณนี้เราก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆมันแล้วกันเราก็โดนช็อตได้นะครับ โอเคเป็นประมาณนี้โอ้อีห่านี่ ผมนึกว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันจะเดินมาฝั่งนี้ <laughs> ผมก็เลยจะลองเล่นกับมันดูสักหน่อยนะครับโอเคเอาละเก็บโทรศัพท์แล้วเราก็เดินตามปกตินะครับ mod นี้อาจจะไม่ได้แบบว่าฆ่าคนแบบว่าชักปืนขึ้นมายิงอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ ปกติเวลาพวกคุณขโมยรถคุณทำไงคุณกด F ไปเลยถูกไหมแล้วสัญญาณการขโมยก็ต้องดังถูกต้องไหม ไม่ต้องคุณเป็นไอเดนแล้วนะครับคุณเป็นสุดยอดนักแฮกเกอร์ขนาดนี้คุณ หยิบโทรศัพท์นะครับเปิด mod โดยการกดปุ่ม H ขึ้นมานะครับ แล้ว sync ไปที่รถคันที่คุณต้องการนะครับกดปุ่ม E นะ คุณจะสังเกตเห็นคำสั่งนะถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น lock door แต่ถ้าเป็นรถที่จอดไว้นิ่งๆมันจะเป็น open door เห็นไหมพวกคุณไปเปิด open door ปึ๊บมับเนี่ยให้มันเป็น lock door แล้วพวกคุณกด E ปิดไปนะครับกดเก็บโทรศัพท์แล้วพวกคุณก็ขึ้นรถ คุณจะสังเกตเห็นว่าไม่มีสัญญาณการขโมยไม่มีใครรู้ด้วยว่าคุณกำลังแฮกรถคันนี้อยู่เป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะ แล้วเวลาที่คุณอยู่ในรถคุณก็สามารถใช้อุปกรณ์นะครับ DPI Goggle เหี้ยอะไรจะเรียกก็แล้วแต่นะครับอุปกรณ์แท็บเล็ตอิเล็กทรอนิกส์ของคุณเนี่ยในการแฮ็กคนอื่นได้ด้วยนะครับในกรณีที่ไม่สะดวกเดินหาก็นั่งรถแฮ็กกันเลยนะ เป็นประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผม ขอพักไว้ในส่วนตรงนี้เท่านี้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะต้อง teleport ไปบางจุดนะครับเพราะว่ามันยังจะมีบางส่วนที่จะสามารถใช้โทรศัพท์เราแฮ็กเพิ่มเติมได้อีกนะครับโอเค พอไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในสถานีรถไฟนะครับ BTS แห่งหนึ่งนะเรามาดูว่าเราจะเล่นอะไรกับรถไฟคันนี้ได้ก็คือจะสังเกตเห็นนะครับมันจะมี สายซิงค์นะครับไปที่รถไฟได้นะครับซึ่งเราจะสามารถเล่นกับมันได้2 option ก็คือ Leave Station ก็คือให้มันน่ะไม่จอดสถานีนี้นะครับกับ Skip All Station ก็คือแม่งไม่จอดสักสถานีเลยนะครับแม่งวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะนะครับก็โอเคก็ อ่ะเป็น2 option นะครับที่เราจะเล่นกับ รถไฟฟ้ามาหานะเธอตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยตามนี้ นะโอเคเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับน่าจะต้องเป็นจุดที่คนค่อนข้างเยอะนะผมไม่แน่ใจว่าต้องเข้าเมืองใหญ่หรือเปล่าก็คือจะเป็นจุดที่เป็นมีสัญญาณไฟคนข้ามตรงนั้นแล้วก็จะสามารถใช้ลูกเล่นนะครับ ของม็อดนี้ได้เช่นกันโอเคเดี๋ยวเราเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ teleport ตัวเองนะครับเข้ามาอยู่ ที่ไหนสักที่นะครับใน map Liberty City นะโอเคผมเดินเข้ามาอยู่ในจุดของสี่แยกไฟแดงมึงอย่าเพิ่งบีบแต่กูทำรีวิวเกมอยู่โอเคเรามาอยู่ในสี่แยกไฟแดงที่น่าจะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับโอเคลองกดปุ่ม H ดูโอเคนี่มันก็จะเจอ ลิงก์ sync นะครับ sync link เนี่ยสายลิงก์เนี่ยได้เลยนะครับก็คือลักษณะที่เราจะ sync กับสัญญาณคนข้ามได้มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือมันก็ไม่ได้ทุกเสาอ่ะผมก็ฟันธงไม่ได้อ่ะนึกออกปะเสาเนี้ยก็มีสัญญาณคนข้ามแต่ว่ากลับไม่ได้แต่เสานี้กลับได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครรู้เทคนิคในการสังเกตก็ทิ้งคอมเมนต์ดีๆไว้แล้วกันนะครับก็ลองดูนะว่ามันจะเล่นอะไรกับมันได้ก็คือจะมี option เดียวที่จะสั่งให้ที่กั้นรถ ขึ้นนะครับเนี่ย เห็นปะ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับเวลารถขับมาไม่ ใช้ในกรณีที่รถขับมามันเป็นไฟเขียวอ่ะแล้วรถขับมามันไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเราก็เปิดไอ้เนี่ยก็สะใจดีตลกดีนะครับ ถ้าในกรณีที่ใครมือไวๆหน่อยสเปคคอมแรงๆหน่อย frame rate ไม่ตกเหมือนเครื่องผมนะ ก็ปรับให้มันแบบ เหยียบเต็ม speed ก่อนนะแล้วก็เปิดไอ้เนี่ยลักษณะมีพุ่งอ่ะพูดได้คำเดียวนะครับ สร้างสถานการณ์ให้มันเกิดอุบัติเหตุก็โอเคก็คงเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเล่นอะไรกับร้านฮอทดอกได้ปะวะ โอเคเล่นไม่ได้เฮียกูนึกว่าแบบจะบึ้ม คุณน่าจะมีแบบว่า hack เนาะน่าสนว่ะน่าจะมีแบบ hack ที่อะไรก็ได้แล้วระเบิดบึ้มอะไรอย่างเงี้ย เราติดแต่แบบเล่นอะไรที่มันแบบฮาริโหดนะครับเดินยิงไล่ฆ่าบ้าระห่ำแล้วมาเจอแบบนี้มันก็รู้สึกแบบซับซ้อนไปนิดนึงแต่ก็เอาไปเล่นกันก่อนนะครับผมคิดว่าตัวเกมนะครับน่าจะใกล้เคียงกับWatch Dogs ของจริงๆเลยนะครับก็เอาไปเล่นกันก่อนกับเกม mod Grand Theft Auto IV Mod มหกรรมหมามองโจรอัตโนมัตินะครับในส่วนตรงนี้โอเคก็ โอเคพอดก่อนนะ ก็ในส่วนของคลิปสอนวิธีการลง mod มหกรรมหมามองโจรอัตโนมัตินะครับหรือ GTA Mod WatchDog IV ก็คงมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับในถูกใจกดไลค์นะครับพอใจก็ กดแชร์นะครับสนใจอยากจะสมัครรับเรื่องไร้สาระนี้เข้าไปเสพในสมองใน cerebrum ของคุณก็กด Subscribe กันซะนะครับโอเคไงฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วยนะเว้ยอย่าลืมโอเคเจอกันมอดหน้า coming soon bye.